ที่นี่คือเชียงของจังหวัด CHIANGRAI ชายแดนเล็กๆริมแม่น้ำโขง แต่มีบทบาทใหญ่ในการเชื่อมโยงไทย ลาว จีน และอาเซียน และนี่คือประตูสู่โอกาสที่เปิดออกไปสู่ทั้งภูมิภาค ด้วยสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 เชียงของถึงห้วยทราย และเส้นทาง R3A เชียงของกลายเป็นจุดผ่านของสินค้า ผู้คน และวัฒนธรรม จากกรุงเทพผ่านไปสปป.ลาว ไปยัง 12 ปันนา และเชื่อมต่อสู่ตลาดใหญ่ในจีนตอนใต้
อำเภอเชียงของเรานะฮะตาม ลักษณะภูมิศาสตร์เรามีถนนที่สามารถเป็นโครงข่ายไปทั่วจังหวัด CHIANGRAI ได้เราสามารถไปพะเยาไปเชียงแสนไปแม่สายได้เราเป็นจุดศูนย์รวมในการรวบรวมการขนส่งที่ผ่านที่อำเภอเชียงของไปยังประเทศที่3หรือประเทศที่4โดยผ่านสะพาน R3A นะครับจุดแข็งเราด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเป็นเมืองที่ ทำเป็นศูนย์กลางในการกระจายสินค้าในอนาคตนะฮะและศูนย์กลางแห่งเมืองแห่งความสุข เพราะเรามีแม่น้ำโขงและมีภูมิทัศน์ที่ชวนหลงไหลนะครับในภาคส่วนของเศรษฐกิจเราดูมาตั้งแต่เริ่มเปิดสะพานมาตัวเลขมูลค่าในการขนส่งเราที่ด่านศุลกากรเก็บไว้นะเรามีโอกาสเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีตามสถิตินะครับในช่วงผ่านโควิดมาตัวเลขเราก็ไม่ได้ลดลงเลย2ปีเพราะเราใช้เส้นทาง R3 ทางกลเหล็กเขาปิดก็ออกที่ R3 อย่างเดียวทุกตัวเลขเนี่ยจะรวมเป็นสถิติผ่านที่ด่านอำเภอเชียงของเราโอกาสที่ทางหอการค้าเราเป็นลักษณะเป็นผู้ดูแลหอการค้าหรือนักธุรกิจในพื้นที่เราให้โอกาสทั้งข้อมูลนะเราจัดสรรข้อมูลให้การอบรมพาทัศนศึกษา พาผู้ประกอบการหลายๆอย่างที่อยู่กรุงเทพเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่มาให้คำชี้แนะและเราก็มาปรึกษาทำกลุ่มกันก็นั่งคุยพูดกันว่าเราจะมีทิศทางอย่างเช่นรถไฟที่จะมาเราก็มาดูว่าเราจะทำอะไรถ้ารถไฟมาอนาคตรถบรรทุกจะมีอยู่ไหมเราก็มาทำการวิเคราะห์กันแล้วก็ปรับปรุงธุรกิจของเราเพื่อมีความเข้มแข็งและรองรับกับเศรษฐกิจที่จะเปลี่ยนในโอกาสข้างหน้าได้
ไม่เพียงแค่การค้าเท่านั้น แต่ยังมีประเพณี วัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ที่น่าสนใจ และกำลังพัฒนาเป็นแนวคิด เศรษฐกิจพหุวัฒนธรรมอีกด้วย